สวัสดีค่ะ Ross Payakorn วันนี้มีดวงตัวอย่างของดวงผู้หญิงนะคะ อายุไม่ถึง 30 ลัคนาราศีตุลนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยคือดาวศุกร์ในระหว่างจักรเป็นมหาจักร ความโดดเด่น 80% นะคะ ถ้าดาวศุกร์ดีมีคุณภาพมันจะส่งผลต่อตัวเขาเอง ถ้าเป็นผู้หญิงก็หน้าตาสวย เป็นผู้ชายก็จัดว่ารอเลยค่ะ มีดาวราหูทับลัคนานะคะ พิจารณาดาวราหูจากนวางเป็นอุจจาวิราช คุณภาพ 80% อิทธิพลของราหูเนี่ยมองครั้งแรกเนี่ยเป็นคนที่โฉบเฉี่ยวและมีเสน่ห์เซ็กซี่ค่ะ เป็นคนที่น่าชวนมองมาก มองรู้แล้วเป็นคนฉลาด แต่นิสัยของราหูเนี่ยจะเจ้าอารมณ์นะคะ เอาใจยากมาก คือเป็นคนที่ฉุนเฉียวง่ายค่ะ มีดาวพฤหัสได้วรโคตนวางเป็นมหาจักร คำว่าวรโคตนวางก็คือมีตำแหน่งเดียวกันทั้งในราศีจักรและนวางจักรนะคะ ถือเป็นดาวที่มีคุณภาพที่มั่นคงมาก อยู่ในตำแหน่งการเงิน มีกินมีใช้ไม่ลำบากเลยค่ะ ดวงแบบนี้ ถึงแม้ว่าเจ้าเรือนกระดุมพระจะไปอยู่ในเรือนวินาศคือดาวอังคารวินาศ มันก็ไม่ได้เสียหายมากนะคะ เพราะว่ามีดาวพฤหัสกับจันทร์อยู่ในตำแหน่งการเงิน เดี๋ยวหาใหม่ได้ค่ะ เจ้าเรือนปุตตะ มีดาวเสาร์เป็นมหาจักร ดาวดี 80% ถ้ามีลูกก็ดีไปด้วยนะคะ ดาวเสาร์คือเด็กผู้ชาย ไม่น่าจะเป็นบุคลิกของเด็กผู้หญิงค่ะ เจ้าเรือนสุภะ มีดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด ดาวศุกร์เป็นมหาจักร ดาวพุธเป็นจุลจักร ถือว่าเป็นดาวดีทั้ง3ดวงเลยค่ะ สุภะคือความสุขในครอบครัว ดวงนี้สามารถที่จะสร้างอนาคตและสร้างฐานะทรัพย์สินให้กับตัวเองได้เลยนะคะ ปัจจุบันมีดาวจร ราหูกับดาวพฤหัสเล็งลัคนา ผู้ชายที่จะเข้ามาถามว่าดีไม่ดีนะคะ ให้ดูพิจารณาที่ดวงดาว แต่ถ้าไม่ใช่คู่ที่จะอยู่ด้วยกันไปนานๆ เพียงเข้ามาในระยะสั้นๆนะคะ หลังจากวันที่ 17 ตุลาคมปี 66 ดาวราหูก็ย้ายไปเรือนอริแล้วค่ะ ก็จบไม่สวย ส่วนดาวพฤหัสก็จะย้ายวันที่ 30 เมษายน ปี 67 ถ้าคิดว่าจะลองคบก็ต้องเตรียมใจนะคะ ว่าถ้าวันหนึ่งเลิกกันไปเนี่ย เจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวอังคารตกวินาศ มีปัญหาตั้งแต่พื้นดวงแล้วค่ะ ถึงดาวคู่อังคารจะเป็นถึงมหาอุด แต่เสียก็คือเสีย จะให้ดีนี่คงยากนะคะ มีคู่แต่ไม่ได้ดูแลกันอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนไม่มี ผู้หญิงบอกว่าทุกครั้งที่คบใครแล้ว มักจะมีปัญหาต้องเลิก ความรักคือดาวศุกร์เป็นกาลกินีของคนวันอาทิตย์นะคะ ไม่ค่อยสมหวัง เจอแบบนี้นะคะ รักตัวเองนะคะ หาความสุขกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ก็มีความสุขได้เหมือนกันนะคะ การรู้ดวงว่าดีไม่ดีเนี่ยบางคนไม่รู้ก็รอความหวัง แต่ถ้ารู้แล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะ อยากเรียนโหราศาสตร์ไทยไม่ยากอย่างที่คิดติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ